สวัสดีครับท่านผู้ชมผมธวัชชัยชูทรัพย์ Weekly t news และทีมงานนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.และ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ ท่านผู้ชม อย่าลืมติดตามชม Weekly t news โดยผมธวัชชัยชูทรัพย์และทีมงาน และวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กรุงเทพนะครับ ท่านผู้ชม ซึ่งได้มีงาน ประธานรางวัลวิทยุโทรทัศน์แห่งชาตินะครับ ซึ่งเป็นรางวัลพิฆเนศวร ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดง นักจัดรายการต่างๆ ผู้สื่อข่าวต่างๆนะครับ ผู้ที่มีผลงานดีเด่น ก็จะได้รับรางวัลพิฆเนศวรประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่ง งานนี้ได้จัดขึ้นขึ้นที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กรุงเทพ คณะกรรมการที่ได้จัดงานนี้ได้นิมนต์พระอาจารย์แดงแห่งวัดป้อมรามัน มาทำพิธีเพื่อ ประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่นักร้องนักแสดงผู้สื่อข่าวต่างๆที่มารับรางวัลนะครับ ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมได้เลยครับ
ครับ
ใจใจใจเย็นกัน
ข้างนี้ข้างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่พี่ต้อชาติชายแก้วสว่างผู้กำกับ
หนูชื่อเอมมี่แม็กซิมนะคะ
โอ้โห ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเชิญนะในจานยี่แปดอ่ะเขาบาดาราเนี่ยพี่ไปด้วยด้วย ถ้าว่างไปได้นะ
คนนี้
นี่กันเนี่ยเราสบายใจกัน
นิดนึง
นี่เออ
ผมก็เคยไปหาอาจารย์นะครับ
องค์ดำๆเมื่อกี้ค่ะองค์ดำๆเมื่อกี้ค่ะ
แต่โอ้โห ตาตาถึงเนี่ยก่อนนี่
เมื่อกี้ที่ที่หลุดลงไป
นี่ นี่เดี๋ยวก่อนเนี่ย นี่ไอ้เนื้อเมฆพันธ์หรือเนื้อเหล็กไหลนั่นนี่พิกเนตนะเออ แค่นั้นไม่พอฤาษีเจ้าสัวไปก่อนเพื่อความสบายใจ นี่เอางั้นโอ้โห โอ้โห นี่นี่เตรียมให้เจมส์จีนะ เดี๋ยวรักจริงเจมส์จี นี่มีองค์นี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอำต่อว่าอย่างนี้นะเจมส์จีไหม โอ้เจมส์จีนี่ดังน่าดูนะ เดี๋ยวโอ้โหดูอยู่กล้องไหนไม่รู้ นี่ นี่อยู่ในวงการที่ต้องขันตินะ ใครจะว่าไงใครจะหาว่าลำมากเลยเวลาออกทีวีไม่ต้องร้องมากพูดเรื่องลูกโอ้โห ไม่ต้องนะ
เดี๋ยวร้องอีกอาจารย์เนี่ย
ไม่ต้องร้องมากเลย นึกถึงเพลงนึกถึงเรื่องดาวพระศุกร์แล้วกัน แม่รู้ว่าเป็นเวรกรรม ฤาษีเจ้าสัว ไว้จะเพลิน
นี่เจ้าของขนม
ทุกอย่างเนี่ย คุณชายให้ความสะดวกทุกอย่าง
เดี๋ยวไปทำถ่ายที่วัดไง
นะครับ
ไปถ่ายที่วัดแล้วก็ไปออกทีวีเอาช่องกัน
ผมเอาพระมาฝากคุณชายหลายครั้งแล้ว
นะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ตอนนี้เรื่องอะไรนะครับที่เล่นเรื่องนี้ชุดนี้
ตอนนี้ตอนนี้เรื่องนี้พระรถเมรีครับ
ช่องอะไรนะ
ต้องทีวีพูครับ
เสร็จแล้วครับผม
โอ้โหเสร็จนานแล้ว
เอมมี่ไม่ว่างไปเลยค่ะ
เอางั้นโอ้โหนี่เอารวยให้เพลินงั้น
ตอนนี้ชูชกเต็มบ้านแล้ว
นี่นี่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี่ นี่พวกกระผมแจเนี่ยยิ่งขอได้ยิ่งเพลินเพลินนี่อาจารย์แดงรวยรวยกับชูโชคนะ เราเพื่อความสบายใจให้โอ้โห เดี๋ยวไอ้เจมส์จีไม่ได้เนี่ย
อ๋อน้องเจมเพิ่งมาถึงไง บอกพี่เอมมี่มาก่อน
มันวันนี้อ้ามก็เป็นแม่งานเหรอ อ้ามแบบแซ่บ
พลาดลอยกระทงไปงาน ได้ได้ได้
ตั้งใจไว้แต่ยังเล็กตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยากเป็นนักร้อง เรียนจบก็เดินทางมาจากอยุธยา มาสู่เมืองทองเพื่อจะมีแมวมองปิ๊งปังโชคดีดวงดังคงได้เป็นนักร้อง รับเชิญร้องหลายเวทีผ่านไปหลายปีไม่มีแมวมองเลยลองประกวดกับเขาเพื่อดวงของเราก็เลยลองของวิ่งประกวดอยู่หลายเวทีดวงยังไม่ดีไม่มีแมวมอง ไปหาอาจารย์แดงดีกว่าไปเสริมชะตาลงหน้าหน้าทองไปปรับดวงหนุนดวงให้ดังลงหน้าจางงังก็ตอบสนองโชคดีได้พระอาจารย์แดงช่วยเสริมเติม แต่งสู่แหล่งดาราทอง สวดมนต์ไหว้พระทุกวันช่วยเสริมช่วยดันให้ดวงลอยฟอง มีโอกาสได้กราบอาจารย์แดงหนุนดวงให้แรงกลายเป็นนักร้อง ดังแน่ตั้งแต่วันนี้พระดัชนีที่ลงหน้าหน้า ทอง ไปหาอาจารย์แดงดีกว่าไปเสริมชะตาลงหน้าหน้าทองไปปรับดวงหนุนดวงให้ดังลงนะจางังก็ตอบสนองโชคดีได้พระอาจารย์แดงช่วยเสริมเติมแต่งสู่แหล่งดาราทอง สวดมนต์ไหว้พระทุกวันช่วยเสริมช่วยดันให้ดวงลอยฟอง มีโอกาสได้กราบอาจารย์แดงหนุนดวงให้แรงกลายเป็นนักร้อง ดังแน่ตั้งแต่วันนี้พระดัชนีที่ลงหน้าหน้า ทอง
อ้าวเหมยเชิญ
เชิญศิษย์อาจารย์แดงทั่วทุกแห่งทุกที่ รวมใจให้วัดเรานี้ชวนน้องพี่ออกมารำ วัดป้อมรามันยุคนี้ มีของดีงามล้ำขอเชิญเชิญออกมารำออกมารำกันให้ทุกคน พวกเรารวมรักรวมแรงศิษย์อาจารย์แดงรักใคร ลงนะแล้วจะสมใจโชคดีมีชัยสุขล้น พ่อปู่ชูชกเศรษฐีใครมีไว้จะไม่จน พญาครุฑจะบันดาลดลจะได้หายจนกันเสียที ความขยันนำมาซึ่งความสุขาภาสุขรำวงย้อนยุคขอให้มีสุขเปรมปรี อาจารย์แดงนิ้วมหัศจรรย์ ลงยันและจะโชคดีห้าแถวเสริมบารมีอ้าวน้องพี่รวยเพลินเพลินเพลิน ศิษย์อาจารย์แดงรำวงจุดประสงค์คงมัน ร่วมสร้างสารสัมพันธ์และช่วยเหลือเกื้อกันและเพื่อความเจริญ ชีวิตอย่าไปทุกข์ไปท้อลงนะและจะมีงอเงิน รวยรวยเสียให้เพลินอ้าวขอเชิญเชิญออกมารำเออวง ความขยันนำมาซึ่งความสุขาภาสุขรำวงย้อนยุคขอให้มีสุขเปรมปรี อาจารย์แดงนิ้วมหัศจรรย์ ลงยันและจะโชคดีห้าแถวเสริมบารมีอ้าวน้องพี่รวยเพลินเพลินเพลิน ศิษย์อาจารย์แดงรำวงจุดประสงค์คงมัน ร่วมสร้างสารสัมพันธ์และช่วยเหลือเกื้อกันและเพื่อความเจริญ ชีวิตอย่าไปทุกข์ไปท้อลงนะและจะมีงอเงิน รวยรวยเสียให้เพลินอ้าวขอเชิญเชิญออกมารำเออวง